สวัสดีทุกคนครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 19 สิงหาคมครับ ข่าวสารที่จะนำมาอัปเดตกันมีเรื่องดราม่าแฮนด์บอลอีกแล้วครับ เกมเมื่อคืนระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดกับเอฟเวอร์ตันกลายเป็นว่า เอฟเวอร์ตันเสียแฮนด์บอลจากลูกที่ผมมองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะในการแฮนด์บอลของเจมส์ทาคอฟสกี้ซึ่งทีเนี้ยเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ลิเวอร์พูลเจอในเกมเจอกับบอร์นมัธโอ้โหมันกลายเป็นว่ามาตรฐานการตัดสินของกรรมการเนี่ย มันเหมือนมีไม่เท่ากันนะครับในความคิดของแต่ละคนในดุลยพินิจของผู้ตัดสินแต่ละท่านมันดูแตกต่างกันครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันดีกว่าในเรื่องนี้ แล้วก็จะมีข่าวอัปเดตของเบนโดนะครับที่ตอนนี้ย้ายไปอยู่กับบอร์นมัธเป็นทางการแล้วนะครับซึ่งการย้ายไปของเบนโด ก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย ทำราคาขายในเรื่องของขาออกเนี่ยทะลุ200ล้านปอนด์เลยนะครับนอกจากนี้ ยังมีเรื่องของอเล็กซานเดอร์อิซัคอีกด้วยครับที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่า มันจะมีงาน PFA ครับแล้วทีเนี้ยอิซัคไม่ได้ลงชื่อ กลายเป็นว่าอิซัคเองเหมือนไม่ได้อยากไปงานนี้ในฐานะนักเตะนิวคาสเซิลหรือเปล่าเดี๋ยวมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้รบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Dip CBD นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับชุด CBD Oil นะครับเหลือ 1,990 บาทนะครับจากราคาปกติ 2,260 บาทแล้วก็มีชุด CBD Capsule จากปกติ 2,160 บาทเหลือ 1,890 บาทซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนไม่หลับเหนื่อยล้าสะสมช่วยคุณได้นะครับเป็นสารสกัดจากกัญชงนะครับ ถูกกฎหมายนะครับได้รับการรับรองจากอย.ด้วยนะครับซึ่งตัวผมเองก็ใช้อยู่ในเรื่องของการพักผ่อนครับผมเองไม่ได้มีปัญหาเรื่องของความเครียดนะครับแต่ ในการพักผ่อนของผมเนี่ยต้องใช้เวลาในการ ให้มันฟื้นฟูเต็มที่ครับซึ่งตัวนี้สามารถทำให้นอนหลับสบายและตื่นมาเช้าสดใสไม่มีเรื่องของอาการเหนื่อยล้าอะไรเลยนะครับโอเคมาเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้กันดีกว่านะครับ เรื่องของดราม่า จุดโทษดีกว่าครับเมื่อคืนครับลีดส์ยูไนเต็ดเอาชนะเอฟเวอร์ตันไปได้ครับ 1-0 ในศึกมันเดย์ไนท์ ประเด็นมันเกิดขึ้นในท้ายเกมครับจังหวะที่คีแรนดิวส์บิรีฮอล จะยิงครับบอลเนี่ยไป ถูกบริเวณแขนของเจมส์ทาคอฟสกี้ผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษครับคริสคาวานาเป็นผู้ตัดสิน ถ้าดูจากลักษณะการที่ทาคอฟสกี้ ทำแขนนั้นเนี่ยเขาแขนแนบลำตัวนะครับแต่พยายามโน้มเอียงเพื่อไปบล็อกบอลคริสคาวานาเป่าเป็นจุดโทษ VAR ตรวจสอบแล้วไม่แย้งครับเท่ากับว่าเอฟเวอร์ตันเสียจุดโทษและลีดส์ยูไนเต็ด ก็ยิงเข้าไปโดยทางลูคัสเมชากลายเป็นประตูชัยเลยครับแน่นอนว่า ฝั่งของคนที่ เขาเรียกอะไรโดนลงโทษไม่พอใจแน่นอนครับ ทาคอฟสกี้เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่จุดโทษเลยนะครับตอนที่ผู้ตัดสินเป่าเนี่ยผมมั่นใจมากๆจะต้องถูกยกเลิกครับแต่คำถามแรกที่ผมถามเขาก็คือถ้าแขนผมอยู่แนบลำตัวอย่างเงี้ยเนี่ยมันถือว่าแฮนด์บอลหรือเปล่าเขาตอบว่าไม่ หมายถึงผู้ตัดสินตอบว่าไม่ แขนผมอยู่ในตำแหน่งปกติครับบอลสามารถโดนแขนได้อยู่แล้วครับตราบใดที่แขนไม่ยื่นออกจากทางร่างกายในลักษณะผิดธรรมชาติซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่สุดท้ายครับ VR ไม่ได้เรียกให้คาวานาไปดูกล้องเป่าจุดโทษ เนี่ยครับมันเกิดความเสียหาย ทั้งเอฟเวอร์ตันเอง ทาคอฟฟี่เองเขาก็งงนะครับว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ ต่อมามาเทียบกับลิเวอร์พูลล่ะ ในเกมวันศุกร์ลิเวอร์พูลเจอนาทีที่13จังหวะที่ลิเวอร์พูลโต้กลับซาร่าจ่ายให้เอกิดิเก้คนสุดท้าย ของบอลหมัดก็คือ มาร์กอสเซเนซี่บอลตกครับเซเนซี่อ่านจังหวะพลาดแล้วแต่เหมือนมีแขนเนี่ยมีไม่ใช่แขนเนี่ยเรียกว่ามือไปพยายาม ไม่รู้ตั้งใจหรือเปล่านะผมก็ไม่อยากจะไป ปรักปรำเขาอะแต่คือแขนมันเหวี่ยงจริงอะแล้วมันทำลายจังหวะบอลที่จะไปถึงเอกิดิเก้ซึ่งจังหวะนั้นถ้าหลุดไปแล้วเนี่ยเอกิดิเก้เข้าไปหลุดเดี่ยวดวลกับ ยอเย่เปโตรชแน่นอน แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แอนโทนีเทเลอร์คุยกับ VR สุดท้ายกลายเป็นว่าบอลหมัดได้ บอลกลับไปเล่นอีก สิ่งที่ ผู้ตัดสินหรือ VR อธิบายเนี่ยเขาบอกว่าการตัดสินของผู้ตัดสินที่ไม่ให้ใบแดงกับเซเนซี่และถูกตรวจสอบและยืนยันโดย VR เนี่ยมองว่าจังหวะดังกล่าวไม่ใช่การทำแฮนด์บอลที่ชัดเจนครับและไม่ถือว่าเป็นการปฏิเสธโอกาสการทำประตูเนื่องจากระยะยังไกลเกินไป ที่จะถึง หน้าปากประตู แต่ทีนี้คำถามคือมันตรงเกิดขึ้นตรงกลางสนามโอเคมันไกลจริงแหละแต่พื้นที่ตรงนั้นน่ะมันหลุดไปแล้วเอกิดิเก้ ถ้ามันได้บอลเนี่ยก็คือหลุดเข้าไปดวล กับผู้รักษาประตู 1-1 แล้วก็มีโอกาสจะทำประตูได้ทีนี้มันก็เกิดคำถามว่าเฮ้ยมาตรฐานเป็นอย่างไรผู้ตัดสินแต่ละท่านเป็นยังไง คือโอเค FA ก็คงได้คุยกับทีมงานผู้ตัดสินก่อนฤดูกาลเปิดแล้วว่าเฮ้ยต้องมีมาตรฐานแบบนี้นะแบบนี้นะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจในเกม ของผู้ตัดสินเหมือนกันนะผมมอง คือก่อนเกมคุณอาจจะมีดุลอย่างนี้แต่พอในเกมมันมีความกดดันเรื่องของเสียงเชียร์เรื่องของบรรยากาศในเกมมันก็ทำให้มันจะเกิด bias ได้ไม่ใช่ bias สิจะเกิดความแบบ ชั่งใจได้แล้วกันไม่ใช้คำว่าเอียงๆนะ อันนี้ก็คือแบบมันก็มาตรฐานอยู่ตรงไหนสำหรับการแฮนด์บอลทาคอฟสกี้ถ้าถามผมตามตรงผมว่าลูกนั้นไม่แฮนด์ ถึงแม้ตัวเขาอาจจะพยายามจะก้มลงไปบล็อกแหละแต่แขนน่ะมันอย่างนั้นน่ะมันแนบลำตัวขนาดนั้นน่ะคุณจะทำยังไงอ่ะ คุณต้องตัดแขนไปเลยเหรอที่จะไม่ให้โดนน่ะ จริงหรือเปล่า นี้ผมเพื่อนๆมองเห็นยังไงกับมาตรฐานการตัดสินของพรีเมียร์ลีกนี่แค่นัดแรกเองนะครับ เราจะไม่ย้อนไปพูดในฤดูกาลก่อนเพราะคงเชื่อว่าในช่วงปิดซีซั่นที่ผ่านมาเขาก็คงมีการทำการบ้านอะไรแล้วแหละแต่ทีเนี้ยนัดแรกมันก็มีประเด็นเกิดขึ้นแล้วให้มาเปรียบเทียบกันได้แล้วกับ2จังหวะนี้ไง อดีตผู้ตัดสิน นะครับของพรีเมียร์ลีกอย่าง เดอร์มอตกาลาเกอร์นะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยการตัดสินในที่ลิเวอร์พูลเจอเนี่ยมันผิดพลาดแบบชัดเจนเลยครับ VAR ดูเร็วเกินไปครับเห็นแค่บอลกระดอนขึ้นมาโดนศอกแต่ไม่ดูต่อว่ามีการเอื้อมแขนปัดซ้ำนะครับซึ่งชัดเจนว่าผู้ตัดสินต้องไปดูจอและถ้าได้ดูจริงนะเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะให้ใบแดงและเอกิเก้จะหลุดเข้าไปอย่างแน่นอน มันเป็นความผิดพลาดครับและโชคดีที่มันไม่ได้ส่งผลต่อการแข่งขันไงมันเกิดขึ้นในต้นเกมขณะนั้นเสมออยู่ 0-0 ขณะเดียวกันเจมส์ บอทรอยครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษแล้วกันแล้วก็เป็นอดีตศูนย์หน้าของเมืองทองยูไนเต็ดเขาก็เห็นพ้องกับ ทางกาลาเกอร์เหมือนกันนะครับเพราะเขาจัดรายการด้วยกันที่ Sky Sports เขาบอกว่าโอเคแรกๆดูเหมือนจะเป็นบอลโดนศอกแบบไม่ตั้งใจแต่ตอนที่เขายื่นแขนไปเล่นบอลเนี่ยมันชัดเจนว่าเจตนามันคือใช้มือปัด จังหวะนั้นมันต้องเป็นใบแดง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทางทีมงานผู้ตัดสินจะไปคุยกันยังไงนะครับ ซึ่งไอ้แมตช์พรีเมียร์ลีกเซ็นเตอร์นะครับเขาก็ได้อธิบายว่าการแฮนด์บอลชัดเจนหรือปฏิเสธการทำประตูโดยตรงเนื่องจาก ระยะประตูอยู่ไกลเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นคำอธิบายที่แบบโหคุณไม่ดูในเรื่องของ ความน่าจะเป็นในการเกิดขึ้นที่จะเป็นสกอร์เหรอจังหวะที่จะเป็นใบแดงหรืออะไรเงี้ยมันต้องเกิดขึ้นใกล้ๆประตูหรือถ้าอย่างนั้นกองหลังที่เดินเติมขึ้นมาถึงกลางสนามแล้วหลุดไปเนี่ยเขาก็ทำฟาวล์ตั้งแต่ต้น เขาก็แฮนด์บอลตั้งแต่กลางสนามเนี่ยเพราะว่าคุณมีเหตุผลว่ามันอยู่ระยะไกลเกินไปที่จะทำประตูได้แต่นี่คือถ้าคุณมองข้ามช็อตไปแต่จังหวะนั้นถ้าคุณไม่ปัดบอล โอกาสที่ลิเวอร์พูลทำประตูได้มันก็มีสูงใช่ไหมล่ะ มันก็เนี่ยแหละมันก็เป็น สิ่งที่มันต้องถูกวิจารณ์ตอนนี้ปกติแล้วผมจะไม่มานั่งวิจารณ์อะไรแบบนี้นะเพราะผม เชื่อว่าคำตัดสินของผู้ตัดสินเนี่ย เขา มีมาตรฐานของเขาแต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนแล้วมาเทียบกับลิเวอร์พูลที่เจอผมมองว่าเอ้ย อีกแล้วเหรอคือมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแหละในฤดูกาลที่แล้วแต่ผมไม่เคยออกมาพูดอะไรแบบนี้แต่ทีนี้ผมมาวันนี้เนี่ย เห็นเกิดขึ้นในแมตช์แรกของพรีเมียร์ลีกใน matchday เดียวกันเนี่ยผมมองว่าเฮ้ย แค่นัดแรกมันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นนะว่าเดี๋ยวกรรมการเขาต้องปรับผมเชื่อว่าแต่ละ ทุกคนมันมีข้อผิดพลาดได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ก็ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับอันนี้อาจจะ พูดบ่นยาวนิดนึงเพราะว่ามันรู้สึก ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ อ่ะโอเคมาต่อเรื่องของเบนโดกดีกว่าครับเบนโดกนะครับก็ยืนยันการย้ายตัวนะครับไปเปิดตัวกับบอร์นมัธแล้วนะครับค่าตัว25ล้านปอนด์นะครับพร้อมกับมีเงื่อนไขซื้อกลับนะครับ buy back option ในสัญญาด้วยนะครับ ซึ่งการขายเบนโดกออกไปเนี่ยก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย ได้รับทรัพย์เข้ากระเป๋าในซัมเมอร์นี้นะครับทะลุ200ล้านปอนด์เลยนะครับจากการขายคนอื่นๆอย่างลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูนเยส เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ คิวิน เคลเลเฮอร์ แล้วก็จาเรล ควอนซ่าไปก่อนหน้านี้นะครับ จริงๆน่าจะมีเพิ่มกว่านี้นะคอสตาซิมิกัสเป็นอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสย้ายออกฮาวิเลียตก็ตกเป็นข่าวกับแอร์เบไลซิกซึ่งไอซิกก็ต้องรอว่าพวกเขาจะขายซาฟี่ซีมอนให้กับเชลซีตอนไหนนะครับเพราะว่าเขาก็วาง เอเลียตเนี่ยเป็นตัวแทนของซีมอนเหมือนกันลิเวอร์พูลได้กำไรจากค่าตัวเบนโดกเยอะเลยนะครับ 600,000 ปอนด์ลิเวอร์พูลซื้อมาเมื่อปี 2022 จากเซลติกผ่านไป 3 ปีกับการลงเล่นทีมชุดใหญ่ 10 นัดไม่ได้เป็นตัวหลัก อยู่ในทีมชุดเด็กนี่แหละแต่ทำกำไรได้ขนาดนี้ครับถือว่าเป็นการตลาด การฝั่งขาออกที่โอเคเอามากๆนะครับ จริงๆแล้วเบนโดผมเห็นใจเขาเหมือนกันเขาถูกวางตัวน่าจะเป็นทายาทต่อจากซาร่าแต่ทีเนี้ย ซาร่าต่อสัญญาเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำให้โอกาสของเบนโดที่จะขึ้นมาเป็นตัวจริงน้อยมากๆครับไหนจะมีตัวรุกที่ รออยู่อย่างเฟลิโกเคียซ่ากระทั่งเอเลียตเองก็ทำให้ โอกาสของเบนโดกเนี่ยมันมีน้อยที่จะขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับลิเวอร์พูลครับแต่อายุเพียงแค่19ปีเท่านั้นครับยังมีโอกาสที่จะ แสดงแสงยานุภาพแล้วกันผมใช้คำนี้เขาเป็นนักเตะที่เก่งนะครับคือเขา เก่งมาตั้งแต่เด็กอ่ะไม่งั้นลิเวอร์พูลคงไม่ไปทุ่มเงินซื้อมาตั้งแต่เมื่อ3ปีที่แล้วนะครับซื้อมาตั้งแต่อายุ16อ่ะแล้วปีที่แล้วก็ย้ายไปโบโรแบบยืมตัวทำผลงานได้ดีนะครับ ในทีมชาติสกอตแลนด์ก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมีเกมเจอกับโครเอเชียใครน่าจะเคยเห็นนะจังหวะที่เล่นงานยอสโกกวาดิโอทางกลับขวาโหเล่นงานกวาดิโอจนหัวหมุนเลยครับโอเคนี่ก็คือ โอกาสที่ดีที่จะทำให้เบนโดกเนี่ยเติบโตไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นธุรกิจที่ดี ของลิเวอร์พูลด้วยในการขายครั้งนี้นะครับก็เป็น เวทีสำคัญอ่ะเพื่อเริ่มต้นเส้นทางอาชีพอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มตัวเลยนะครับสำหรับเบนโดกเพราะว่าบอร์นมัธเขาก็ ขายออตาร่าไปใช่ไหมให้กับเบรนท์ฟอร์ดแล้วทีนี้เขาก็ต้องหาตัวแทนทางฝั่ง ริมเส้นเนี่ยก็ได้เบนโดกไปก็ตอบโจทย์พอดีก็หวังว่าเบนโดกจะทำผลงานให้ดีนะครับและถ้าฟอร์มดีๆเนี่ยไม่แน่ลิเวอร์พูลก็อาจจะใช้เงื่อนไขซื้อกลับมาก็ได้ในวันที่ซาร่าไม่ได้อยู่แล้ว การขายลิเวอร์พูลเนี่ยสองคนอย่าง ควอนซ่าแล้วก็ เบนโดกเนี่ยลิเวอร์พูลใส่เงื่อนไขในการซื้อกลับด้วยนะครับ รวมถึงเอลเลียตด้วยเอลเลียตถ้าขายเนี่ยก็มีข่าวว่า40ล้านปอนด์คือมีเงื่อนไขซื้อกลับส่วน50ล้านปอนด์ไม่มีเงื่อนไขซื้อกลับลิเวอร์พูลก็พยายามจะใส่เงื่อนไขนี้แหละเผื่อวันใดวันหนึ่งนักเตะเหล่านี้เขา กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ขึ้นมาลิเวอร์พูลก็จะมีโอกาสที่จะดึง กลับมาสู่แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเรื่องของอเล็กซานเดอร์อิซัคกันดีกว่าครับทาง BBC นะครับเขาได้บอกว่าอิซัคเนี่ยไม่น่าจะมาร่วมงานแจกรางวัล PFA นะครับซึ่งเรื่องนี้มันก็เกิดท่ามกลางกระแสการย้ายทีมครับ 24 ชั่วโมงก่อนที่งานจะเริ่มครับ BBC เนี่ยรายงานว่าอิซัคยังไม่ได้ยืนยันการเข้าร่วมงานนี้นะครับซึ่งแหล่งข่าวเปิดเผยว่าอิซัคเองไม่น่าจะไปปรากฏตัวที่แมนเชสเตอร์โอเปร่าเฮาส์นะครับซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน ซึ่งต่างจากนักเตะคนอื่นครับที่ ใครที่จะมาเนี่ยก็จะมักจะยืนยันก่อนเข้างานก่อน 24 ชั่วโมงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ PFA ยังคงยินดีนะครับหากอิซัคจะตัดสินใจมาร่วมงานนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน อิซัคเองอาจตกอยู่ในสถานะที่ลำบากใจครับเพราะกำลังเผชิญกับกระแสกดดันเรื่องของอนาคตกับนิวคาสเซิลนะครับ อิซัคเนี่ยไม่ได้มาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเอ็ดดี้ฮาวเลยนะครับแล้วก็ไม่มีสัญญาณว่าจะถูกเรียกกลับมา ให้มาซ้อมกับทีมนิวคาสเซิลครับตัวเขาก็ไม่ได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกที่เจอกับแอสตันวิลล่าซึ่งเสมอกันไป 0-0 จากนักเตะที่เคยได้รับการยกย่องจากแฟนนิวคาสเซิลว่าเป็น Ice Cold อิซัคแปลเป็นไทยก็ประมาณว่า หัวใจเหล็กหรือว่าแบบมีความเยือกเย็นในการทำสกอร์เนี่ยแต่ตอนนี้กลายเป็นว่า จากที่เป็นหน้าตาของทีมตอนนี้กลายเป็นว่าอยู่ในภาวะสั่นคลอนแฟนๆก็ไม่เอาแล้วโค้ชก็ไม่ดึงกลับมาซ้อม สถานะมันเคว้งคว้างมากครับอิซัคแต่ก็นั่นแหละผมมองว่าถ้ามองแบบเป็นกลางนะไม่ได้มองเข้าข้างลิเวอร์พูล อิซัคก็ ทำตัวเขาเองอะถึงแม้เขาจะโดนนิวคาสเซิลทำอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องตื้นลึกหนาบางอะไรก็ว่าไปว่าเอ้ยคำสัญญาอะไรยังไงแต่อิซัค ในเมื่อคุณยังมีสัญญาอยู่คุณก็ต้องควรเคารพกับสโมสรที่ คุณอยู่ใช่ไหมผมมองแบบนี้นะผมมองแบบเป็นกลางนะไม่ได้มองเข้าข้างลิเวอร์พูลเพื่อนๆคนไหนที่มองว่าเฮ้ยอิซัคทำถูกแล้วก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ว่ากันแต่ส่วนตัวผมมองแบบนี้ว่าเฮ้ย อิซัคทำตัวเองอะ ซึ่งถ้าหาก ตัวเขาไม่ได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลจริงๆในตลาดซัมเมอร์นี้อีก6เดือนต่อจากนี้ล่ะจะเป็นอย่างไร จะมีโอกาสได้ลงสนามอีกไหมให้กับนิวคาสเซิลแล้ว ร่างกายเมื่อไม่ได้ลงเล่นแล้ว match fitness มันไม่มีแน่นอน เขาต้องทำร่างกายตลอดแต่ทีเนี้ยพอกลับมาแล้วถ้าหายไป6เดือนจริงๆกับการไม่ได้ลงเล่น มันก็เป็น ภาระของสโมสรใหม่และที่จะต้องทำให้ match fitness ของอิซัคเนี่ยกลับคืนมานะครับ ข่าวยังบอกอีกนะว่า BBC บอกว่าอิซัคยังคงมุ่งมั่นอยากย้ายไปลิเวอร์พูลครับได้ซ้อมแยกกับทีมและถูกตัดชื่อจากเกมลีกนัดเปิดสนามแฟนบอลจำนวนหนึ่งเริ่มหันหลังให้กับเขาแล้วครับและอาจจะไม่แปลกเลยครับถ้าจะมีเสียงตะโกนไม่พอใจขึ้นอีกครั้งโดยเฉพาะในเกมต่อไปที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คในคืนวันจันทร์หน้านี้นะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวกับการที่ลิเวอร์พูลไปเจอกับนิวคาสเซิลในเนี่ย Monday Night ครั้งหน้านะครับแข่งดึกอีกแล้วเวลาตี 2แข่งดึก2นัดเลยโอ้โหแฟนบอลลิเวอร์พูลแบบโอ้โหขอบตาดำหมดแล้วแต่ถ้าใครที่ดูบอลดึกแล้วนะ ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ครับผลิตภัณฑ์จาก Deep CBD กินแล้วรู้สึกสดชื่นนะจะมีหลายตัวนะครับมีเรื่องของการกิน ก่อนนอนหรือกินช่วงกลางวันก็ได้ทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามี พลังในการทำงานมากขึ้นในช่วงกลางวันนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Dip CBD นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับชุด CBD Oil 1,990 บาทนะครับลดจาก 2,260 บาทแล้วก็ชุด CBD Capsule นะครับจากราคา 2,160 บาทเหลือ 1,890 บาทสามารถเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ย LINE แอดที่ผม ให้ไว้ทางช่องคอมเมนต์นะครับมีผู้ให้คำปรึกษาเลยนะครับใครอยากปรึกษาอะไรเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญปรึกษาให้ฟรีนะครับเข้าไปทาง LINE แอดนี้กันได้นะครับวันนี้โอเคเนื้อหาก็มีประมาณนี้นะครับเอามาฝากกันก็มี เรื่องของ VAR เรื่องของ อิซัค แล้วก็เบนโดนครับที่นำมาฝากเพื่อนๆกันในเช้าวันนี้นะครับโอเควันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ